ครับ สวัสดีครับผม เสน่ห์มาแล้ว มาพบมาพ้อเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องคือเก่าเข้าสวนสมุนไพร พาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพร ดีๆ เพื่อสิมีประโยชน์ต่อท่าน ในวันข้างหน้าหรือในอนาคตเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่รู้ดอกเฮาว่าเฮาสิได้ใช้หรือบ่ได้ใช้ แต่เอามาศึกษาพร้อมกันหรือมารู้ไว้พร้อมกันก็ดีพี่น้อง บ่เสียหาย รู้ไว้ก็ได้พี่น้องเอ๋ยเพื่อสิมีประโยชน์ต่อท่านหรือ เพื่อสิมีประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องของท่านเนาะพี่น้องเนาะเอาเว้าแล้วก็ไปพี่น้องเลาะเบิ่งน้ำกัน ครับพอมาแล้วก็ไปพี่น้องเลาะ เบิ่งสมุนไพรที่จะพามาเบิ่งพี่น้อง ส่วนสมุนไพรที่ผมปลูกไว้นะพี่น้องเนาะมีทั้งอ้อยมีทั้งข่า มีทั้งรางจืดต้นรางจืดเถา เพื่อสิได้ใช้ในวันข้างหน้า และว่านหางจระคอกจระเข้ ก็มีปลูกไว้หลายอย่างพี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพรตัวนี้ นี่คือสมุนไพรที่ผมสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ให้ท่านจื่อไว้จำไว้เนาะพี่น้องเนาะมา ศึกษามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันพี่น้องว่า ต้นสมุนไพรต้นนี้มันเฮ็ดอย่างได้ซอยอย่างได้เนาะพี่น้อง นี่คือสมุนไพรที่ผมพามาเบิ่ง บ้านผมเรียกว่าต้นขี้เหล็กโคกต้นขี้เหล็กป่า หรือหลายจังหวัดเอื้นต้นชุมเห็ดเทศ พี่น้องหรือชุมเห็ดไทยชุมเห็ดเทศนั่นแหละพี่น้อง มีประโยชน์อย่างดอกมันกินได้บ่ได้ครับพร้อมดอกของเพิ่นสามารถกินได้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นยาระบายอ่อนๆได้อย่างดีถ้ากินน้อยพี่น้องดอกของเพิ่นนี่ แต่ถ้ากินหลายก็เป็นยาถ่ายเอามาต้มกินลวกกิน กับน้ำจิ้ม พี่น้องแซ่บพี่น้องเอ๋ย สรรพคุณทางยาเพิ่นมีมากมายพี่น้องประโยชน์ของเพิ่นใช้ได้ทั้งห้าทั้งต้นทั้งใบทั้งดอกนี่คือใบของเพิ่นพี่น้อง ใบต้นขี้เหล็ก ใบของเพิ่นก็เป็นลักษณะนี้ได้อพี่น้องเด้อก้านของเพิ่น ใหญ่พี่น้องนี่อันนี้ต้นน้อยพี่น้องนี่ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดถ้าต้นมันใหญ่มันงามใบก็สิใหญ่เฮา3นิ้ว4นิ้วพี่น้อง ลักษณะนี้เลยพี่น้องใบของเพิ่น ให้ท่านสังเกตเบิ่งตามโคกตามป่าเลยพี่น้องเด้อเพื่อท่านจื้อไว้สิได้ใช้เพิ่นสามารถซอยรักษาโรคผิวหนัง นี่พี่น้องโรคผิวหนังได้ดี เอาใบของเพิ่นนี้มาตำ ตำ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 ทากากทาเกลื้อนพวกก็ปูนขาวหรือปูนแดงพี่น้อง เอาขูดแผลกากเกลื้อนท่านจักหน่อยเลยพี่น้องเด้อ จะสามารถซอย รักษาแผล รักษากากรักษาเกลื้อนท่านได้อย่างดีพี่น้องหรือท่านสิเป็นสังคังในร่มผ้านะพี่น้องเนาะ ส่วนมากวัยรุ่นหรือผู้เฒ่าก็ได้พี่น้องเพื่อเป็นสังคังในร่มผ้า ให้ท่านเอาใบของเพิ่นย่องย่องย่องหรือตำตำตำ ทาบริเวณที่เป็นสังคัง สังคังท่านจะหายภายในคืนเดียวหรือ2 คืนพี่น้องตื่นมาอาจจะหายเลยจะหายคันพี่น้อง ถ้าผมเคยใส่ตัวผมเป็นบ่าวสำน้อย ผมเอามาตำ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 บดทาในสังคังที่เป็นในร่มผ้านะตื่นมาหายคันพี่น้องหาย พอได้2 มื้อมา มื้อที่3มาหายสนิทพี่น้อง <coughs> ขออภัยพี่น้อง พอหายสนิทแล้วหลังจากนั้นผมก็บ่เคยเปลี่ยนสังคังอีกต่อไปเลยพี่น้อง ส่วนมากมันจะเกิดกับวัยรุ่นพี่น้องเอ้ย มันเป็นสังคังในร่มผ้าเพราะมันจะเกิดเชื้อรานะพี่น้องเนาะ ให้เป็นสังคังให้จื้อไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อท่านสิได้ใช้เอาไปตำตำเลยพี่น้อง เหมาะสำหรับกับท่านอยู่กลางโคกกลางป่าทางฝั่งไทยทางฝั่งลาว เหมาะกับท่านที่ไปโรงพยาบาลบ่สะดวกหรือท่าน ไกลโรงพยาบาลไกลโรงขายยาที่จะเอามาซื้อยามาทา ถ้าท่านบ่อยากซื้อยาท่านก็ตำเลยพี่น้องใบของเพิ่นและท่าสังคังจะหายพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังเป็นยาแก้กระษัยเส้นเด้อพี่น้องเด้อ แก้กระษัยเส้น แก้ท้องผูก แก้ท้องอืดแก้ท้องอึง ไผท้องผูกถ่ายบ่ออกต้มกินเลยพี่น้องต้มกินน้อยเป็นยาระบายต้มกินยาลายเป็นยาถ่ายเลยพี่น้องเด้อ ใบของเพิ่นนี่ยังสามารถซอย ฆ่าพยาธิได้พี่น้องใบของเพิ่นเนี่ย ยังสามารถช่วยบำรุงหัวใจได้พี่น้องเด้อทั้งใบทั้งต้นทั้งดอกเลยพี่น้อง ช่วยบำรุงหัวใจ ถ้าจะเป็นไปได้ให้เอาใบของเพิ่นนี่ไปคั่ว หรือตากแห้งแล้วเราจึงเอามาต้มกินเด้อพี่น้องเด้อให้ พิษของเพิ่นจืดลงจักหน่อยพี่น้อง เพิ่นยังสามารถช่วยฆ่าเชื้อราได้อย่างดีพี่น้องใบของเพิ่นทั้งรากทั้งใบทั้งต้นทั้งดอกพี่น้องเอ้ยฆ่าเชื้อราได้อย่างดีพี่น้องเอ้ย สามารถช่วยลดน้ำตาลได้ดีด้วยพี่น้องนะใครเป็นน้ำตาลในเส้นเลือดหลาย หรือในร่างกายหลายต้มอยู่ต้มกินเลยพี่น้องแต่มันก็สิเห็นผลซ่าด้วยพี่น้องเด้อต้มกินช่วยลดน้ำตาลนะเพราะอย่างมันเป็นสมุนไพรพี่น้องเอ้ย มันก็สิบ่หายเร็วปานใดแต่ต้องใช้เวลาแต่ เป็นโรคผิวหนังทางนอกเนี่ยสามารถใช้หายเร็วพี่น้องภายในคืนเดียวหรือ2คืนหายเลยพี่น้องเอ้ย ไผเป็นสังคังไผเป็นกากเป็นเกลื้อนพี่น้อง เป็นยาระบายได้ดีดอกของเพิ่นเนี่ยเอามาลวกกินนี่กินกับน้ำพริกกับป่นกับแจ่วได้ดีพี่น้อง เอาสมุนไพรทุกตัว ก่อนกินก่อนใช้ก็ให้ท่านศึกษาดีๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะบางคนแพ้สมุนไพร บางคนก็บ่แพ้พี่น้องบางคนกินแล้วก็หายเร็วบางคนกินแล้วก็หายช้าหรือบางคนกินแล้วก็บ่หายพี่น้อง เพราะร่างกายของท่านมันบ่ถึกกับสมุนไพรเหล่านี้ เนาะพี่น้องเนาะ เอาเรียนรู้ไว้พร้อมกันพี่น้องเพื่อท่านจะได้ใช้เพื่อท่านสิมีประโยชน์ต่อท่านในวันข้างหน้าหรือในอนาคต เอากินแล้วก็ขอท่านอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับเด้อขอขอบคุณขอบคุณครับผมขอบคุณครับ